ที่จังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชมครับได้มีการปล่อยขบวนรณรงค์ยุติรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวได้มีการผนึกกำลังทุกภาคส่วนครับในการยุติความรุนแรงทุกรูปแบบครับ ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านกิจกรรมการจัดขบวนรณรงค์การติดเข็มกลัดริบบิ้นสีขาวและกิจกรรมรณรงค์ด้วยสื่อที่สร้างสรรค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักต่อปัญหาความรุนแรงในสังคมไทยและสร้างความร่วมมือเพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวและความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบโดยภายในงานครับมีนายสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอเมืองสงขลาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาผู้อำนวยการโรงเรียนวรนารีเฉลิมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คนครับ
ในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานตัดริบบิ้นปล่อยขบวนรถรณรงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ความรุนแรงต่อเด็กสตรีบุคคลในครอบครัวและการสร้างความตระหนักถึงผลกระทบของความรุนแรงต่อครอบครัวและสังคมค่ะ